และด้วยวิธีนี้เราสามารถรู้ได้ทันทีเลยครับว่า LINE ของเราเราคุยกับใครมากที่สุด หรือเปิดเข้าไปดูใน LINE มือถือของแฟนเราสามารถเช็คได้เลยว่า แฟนเราคุยกับใครมากที่สุดนะครับ วิธีการเช็คจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่า LINE ของเราหรือว่า LINE ในเครื่องของแฟนเราเนี่ยเขาคุยกับใครเยอะที่สุดนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ของเราเลยครับ พอเข้ามาในแอปพลิเคชัน LINE แล้วนะครับ ให้เราอยู่ที่หน้าหลักนะครับ จากนั้นให้เราไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ พอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของ LINE แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างครับ หาเมนูแชทนะครับ พอเจอแล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยครับ พอเราเข้ามาในเมนูแชทแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ แล้วเราจะเห็นเมนูลบข้อมูลนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอเราเข้ามาในเมนูลบข้อมูลแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เข้าไปต่อที่เมนูลบข้อมูลแยกตามแชทนั่นเองนะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นรอสักครู่นะครับ ทางตัวแอปกำลังคำนวณนะครับ ว่าแชทไหนมีข้อมูลมากที่สุด หลังจากรอมาสักพักนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าแชทไหนที่มีการส่งข้อมูลหากันมากที่สุด เรียงลำดับตั้งแต่มากที่สุดไล่ลงมาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ถามว่าข้อมูลมากที่สุดเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรครับ มันบ่งบอกถึงว่าคนที่อยู่อันดับต้นๆเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่เราคุยแชทส่งข้อความแชทส่งรูปต่างๆ มากที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างเช่นใน LINE ของผมนะครับ อันดับหนึ่งก็คือแฟนของผมนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราคุยกันทุกวันส่งรูปคุยโน่นนี่นั่น เลยมีข้อมูลแชทอยู่เป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครแอบไปเช็คในเครื่องแฟนแล้วพบว่าข้อมูลที่เขาคุยแชทเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เราแปลว่าเขาอาจจะคุยแชทงานมากหน่อย หรือว่าถ้าเป็นแชทของบุคคล แปลว่าเขาคุยกับคนนั้นเยอะกว่าคุยกับเรานั่นเองนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปเช็คแล้วจะไม่ทะเลาะกันนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ที่จะทำให้เรารู้นะครับว่าแชทของเราคุยกับใครมากที่สุดนั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคการใช้งานมือถือดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ